ถนนคนเดิน ประเทศไทยทำให้เดิน ให้คนมาเดิน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสาวๆวัยรุ่น ของคนไทยเยอะมากวันนี้ตรงนี้ โอ้โห แต่งตัวเท่มากมาก ตรงนี้จะเป็นสถานที่ของนักท่องเที่ยวที่ชอบมาเที่ยว วัยรุ่นไทยชอบมาเที่ยว เยอะมากมากสาวๆสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลย รถเมล์ประเทศไทยท่านผู้ชม คนขึ้นกันเยอะมากๆอยู่หน้าบิ๊กซี ราชดำริบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ท่านผู้ชม สบายดีครับสบายดีครับมื้อนี้เขยภูไทพามาเที่ยวสยามสแควร์เด้อท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้เป็นวันเสาร์วันที่เก้าเนาะสยามสแควร์วันเสาร์เนี่ยคนเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม โอ้คนเดินกันเยอะมากๆเขยภูไทก็มาอยู่ทั้งสนทั้งเซ็นทรัลเวิลด์เด้อท่านผู้ชมเด้อจะพาเลาะพาเลาะพาชมไปทาง เอ็ม บี เค ท่านผู้ชมส่วนทั้ง เอ็ม บี เค เนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ ต้องว่ารายใหญ่ห่างไปรับชมกันเลยท่านผู้ชม มาดูรถเมล์ไทยรถเมล์ประเทศไทยท่านผู้ชม คนขึ้นกันเยอะมากๆอยู่หน้าบิ๊กซี ราชดำริบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ท่านผู้ชม โอ้ คนรอรถเมล์กันเยอะมาก สยามสแควร์วันนี้คนเยอะมากเลยท่านผู้ชม คนเดินกันเยอะมากจริงๆเลยเนี่ย โอ้โห คือถ้าจะพาอย่างเลาะอย่างชม ชมบรรยากาศ วันเสาร์เนี่ยคนเดินกันเยอะมาก ถนนคนเดิน ประเทศไทยทำให้เดิน ให้คนมาเดิน แต่ส่วนใหญ่จะเป็น สาวๆวัยรุ่น ของคนไทยเยอะมากวันนี้ตรงนี้ กล้องเขยภูไทสั่นไว้ก็ ขอโทษนะเขยภูไทก็พยายามเต็มที่แล้ว สั่นมากเลย คนเดินกันเยอะมากจริงๆ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตรงกลางใจเมืองประเทศไทย ตรงกลางเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อนะสถานที่รถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้า อืม อยู่อยู่สยามสแควร์นี่มีรถไฟฟ้าแรงสูงรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อไปตรงไหนทางไหนก็สะดวกสบาย โอ้โหแต่ละวงแต่ละทีมเนี่ยเปลี่ยนนักร้องใหม่ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม จะให้ดูเลยคนเยอะมาก คนเยอะมากจริงๆ เปลี่ยนเบสใหม่นักร้องใหม่ อุ้ย มาดูอะไรตรงนี้ก่อน มีอะไรดูเนาะท่านผู้ชมเนาะเจ้าแต่งตัวอะไรนะ เหมือนการ์ตูนเลย โอ้โห แต่งตัวเท่มากมากตรงนี้จะเป็นสถานที่ของนักท่องเที่ยวที่ชอบมาเที่ยว วัยรุ่นไทยชอบมาเที่ยว ตรงนี้ก็เก็บแล้วโอ้โห คือเก็บไว้แท้วะหรือว่าเพิ่งจะตั้งวงหรือเปล่า เขาเก็บ โอ้โห เก็บไว้แท้หรือว่าเพิ่งจะเปิดเหรอช่วงเวลาทุ่มหนึ่งเนี่ยคนเยอะมากๆเลยเลยท่านผู้ชมเดินโอ้โห คนเที่ยวกัน เยอะมากๆสาวๆสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยโอ้โห
ท่านผู้มีอุปการะคุณคะ เพื่อความไม่ประมาท
นี่แหละการเที่ยว
โปรดระวังกระเป๋าถือ
สยามสแควร์
ของท่านค่ะ
คนเดินกันเยอะมาก
Dear passengers,
อาหารการกินก็เยอะมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ
for your safety, please take care of your belongings and all
<laughs> ตอนนี้ก็ตั้งใกล้จะมาฮอดทางฝั่ง เอ็ม บี เค แล้ว
ท่านผู้มีอุปการะคุณคะ
ช่วงนี้คนเยอะมากเลยท่านผู้ชมเลย
เพื่อความไม่ประมาท โปรดระวังกระเป๋าถือ และทรัพย์สินมีค่าของท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ Dear
ประเทศไทย ทำได้
for your safety,
ทำถึง
please take care of your belongings at all
กล้าทำให้คนมาเดิน ให้คนมาเที่ยว โอ้โห สาวๆสวยๆ หนุ่มหล่อ
ท่านผู้มีอุปการะคุณคะ
แต่งตัวกันมาเดินมาเที่ยว
เพื่อความไม่ประมาท โปรดระวังกระเป๋าถือ และทรัพย์สินมีค่าของท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ Dear customer, for your safety, please take care of your belongings at all times.
วันนี้วงดนตรี มีแค่สองวง แต่เป็นวง แรก ก็เปลี่ยนนักร้อง วงที่สองก็เก็บของ แต่มาถึงทางนี้ ก็คนเดินเล่นกันนะท่านผู้ชมเลย เขาก็เล่นกันเที่ยวกัน อันนี้เขาเรียกว่าถนนคนเดิน เดินเล่นผ่อนคลาย นี่แหละครับ เดินเล่นผ่อนคลายสาวๆหนุ่มๆ นัดกันมาเที่ยว นัดกันมาเจอ ตรงนี้ โอ้โห เที่ยวกันสนุกมากๆ อากาศดีเด้อท่านผู้ชม หกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งเนี่ยอากาศดีมากๆ ประเทศไทยทำให้ คนมาเที่ยว คนมารัก คนมาชอบ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย แล้วก็อุ่นใจเวลาเดินเล่นเดินเที่ยว โอ้โห คนเยอะมาก โอ้โห มีแต่คนสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลย แต่ส่วนใหญ่จะเป็น คนมีตังค์เนาะ โอ้โห เขาเดินกันเยอะมากจริงๆ เขยไทก็ไม่รู้จะบรรยายอย่างไรท่านผู้ชม